You are not my lady.
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูก้อยในรายวิชาวิทยาศาสตร์ กับบทที่ สาม เรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังเราได้พูดไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สี่ ประเภทด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาเพศมาพูดประเภทสุดท้ายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของสัตว์มีกระดูกสันหลังกันก่อนนะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังก็คือสัตว์ที่มีโครงกระดูกในตัวนะคะ และมีกระดูกสันหลังทำให้ร่างกายคงรูปอยู่ได้ จัดเป็นสัตว์ชั้นสูงนั่นเองนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทดังนี้นะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือ ปลานะคะ ประเภทที่สองคือ สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกค่ะ ประเภทที่สามคือ สัตว์เลื้อยคลาน ประเภทที่สี่คือ สัตว์ปีกค่ะ และประเภทสุดท้ายนะคะ คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูจะพูดในประเภทสุดท้ายคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั่นเองนะคะ ไปรับฟังกันค่ะ ประเภทที่ห้านะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ จะเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะ เพศเมียจะมีต่อมสร้างน้ำนมสำหรับเลี้ยงลูกนะคะ ลูกอ่อนนั่นเองนะคะ หายใจด้วยปอดนะคะ ผิวหนังจะเรียบนะคะ มีแขนขาไม่เกินสองคู่ด้วยกันนั่นเองนะคะ มีต่อมเหงื่อ นะคะ ใต้ผิวหนังและมีขนปกคลุมนะคะ ส่วน ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่บนบกบางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ ส่วนใหญ่ออกลูกเป็นตัวอย่างเช่นมนุษย์ช้าง นะคะ โลมา วาฬนะคะ หรือว่าค้างคาวนั่นเองนะคะ และมีประเภทตุ่นนั่นเองนะคะ ตุ่นปากเป็ดนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่ออกลูกเป็นไข่นั่นเองนะคะ ยกเว้นประเภทนี้นะคะ ที่อยู่ในประเภทสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะออกเป็นตัว แต่ว่ามีตุ่นปากเป็ดนะคะ จัดอยู่ในประเภทนี้ แต่ว่าออกลูกเป็นไข่ค่ะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ มีลักษณะสำคัญค่ะ หนึ่งคือเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะ สอง ออกลูกเป็นตัวนะคะ ยกเว้นตุ่นปากเป็ดที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้นะคะ ซึ่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมในเพศเมียนะคะ จะมีต่อมน้ำนม เพื่อผลิตน้ำนมสำหรับ เลี้ยงตัวอ่อนนั่นเองค่ะ และต่อไปเพศเมียจะที่มีต่อมนะคะ และ สี่ค่ะ คือหายใจโดยใช้ปอดนั่นเองนะคะ และมีลักษณะของขนนะคะ เป็นเส้นสั้นๆปกคลุมลำตัวนะคะ มีหัวใจสี่ห้อง มีแขนและขาไม่เกินสองคู่นะคะ โดยสัตว์กลุ่มนี้นะคะ ก็อย่างเช่น ช้าง วาฬ ม้า มนุษย์ ลิง ค้างคาว เป็นต้น แพะนะคะ โดยตุ่นปากเป็ดและก็ตัวกินมดนี้นะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ซึ่งแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ออกลูกเป็นไข่นั่นเองค่ะ กลุ่มที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่ออกลูกเป็นไข่ เหมือนสัตว์ปีกและสัตว์เลื้อยคลาน โดยไม่มีเปลือกหุ้มนะคะ ได้แก่ตุ่นปากเป็ดและก็ตัวกินมดหนามนั่นเองนะคะ เมื่อตัวอ่อนออกจากไข่แล้วจะกินนมจะกินน้ำนมจากแม่นะคะ เพื่อเจริญเติบโตต่อไปนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ กลุ่มที่สองค่ะ ก็คือ กลุ่มที่มี ถุงบริเวณหน้าท้องนั่นเองนะคะ กลุ่มที่มีถุงบริเวณหน้าท้องก็อย่างเช่นจิงโจ้หรือว่าโคอาล่านั่นเองค่ะหมีโคอาล่านะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่มีถุงบริเวณหน้าท้องไว้สำหรับเลี้ยงตัวอ่อนนะคะ ซึ่งมีขนาด เล็กมากนั่นเองนะคะ เพราะว่ามดลูกของสัตว์กลุ่มนี้นะคะ ยังไม่พัฒนาดีนักทำให้ลูกเจริญเติบโตภายในมดลูกได้เพียง ระยะแบบสั้นๆนั่นเองนะคะ แล้วต้องให้ ตัวอ่อนนั้นมาเจริญอยู่ ภายนอกนั่นเองนะคะ หรือภายในถุงบริเวณหน้าท้องของเขานั่นเองค่ะ ต่อมาประเภทที่สามนะคะ ประเภทที่สามก็คือกลุ่มที่มีรกนั่นเองค่ะ กลุ่มที่มีรกนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม มีมดลูกที่พัฒนาดีแล้วนั่นเองนะคะ โดยรกนะคะจะเชื่อมระหว่างถุงหุ้มตัวอ่อนกับ ผนังมดลูกของแม่นั่นเองนะคะ ใช้สำหรับแลกเปลี่ยนสารต่างๆระหว่างใครคะ แม่กับตัวอ่อนนั่นเองนะคะ รวมทั้งอาหารต่างๆนะคะ จากแม่นะคะ เมื่อมีรกมันก็จะส่งต่อไปยังตัวอ่อนได้นั่นเองนะคะ เพื่อให้เจริญเติบโตภายในมดลูกโดยผ่านทางรกนั่นเองนะคะ ตัวอ่อนก็จะเจริญอยู่ภายในมดลูกได้ นั่นเองนะคะ จนแบบว่าสมบูรณ์เลยนะคะ เต็มที่จึงคลอดออกมาเหมือนดังมนุษย์แล้วก็วัวนั่นเองนะคะ เมื่อคลอดออกมาใช่ไหมคะลูก ก็จะมาดูด กินน้ำนมจากใครคะ แม่นั่นเองนะคะ ระยะหนึ่งจนโตพอที่จะดำรงชีวิต ได้เองนะคะ เขาก็จะเรียกว่าการหย่านมนั่นเองนะคะ เหมือนที่ อ่ายังมีพวกควาย พวกสุนัข พวกแมว พวกหมู เสือสิงโตแบบนี้นะคะ ก็อยู่ในกลุ่มที่มีรกนั่นเองค่ะ ในเรื่องของความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จะมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมากนะคะ และมีความสมดุลของระบบนิเวศ เราจึงต้องช่วยกันอนุรักษ์ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต เพื่อความยั่งยืนในอนาคตนั่นเองนะคะ ฝากให้นักเรียนนั้นช่วยกันรักษา สิ่งแวดล้อมนะคะ และก็อนุรักษ์สัตว์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ กับคุณครูก้อยนะคะ ก็ไม่มีการบ้านนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นั่นเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ